วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับในเรื่อง ที่ดินนสลหรือหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะครับ หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเนี่ยเป็นเพียงการกำหนดขอบเขตอาณาบริเวณที่ดินของรัฐเท่านั้นครับ ไม่ได้ใช่หนังสือบ่งบอกความเป็น เจ้ากรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่อย่างใดครับ เพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าที่ดินในเขต หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเนี่ยยังออกโฉนดได้ไหม ตอบว่ายังออกได้นะครับ แต่หลักคือออกได้แต่ นะครับ คุณมีสิทธิ์ดีกว่าความเป็นรัฐนะ ที่นสลคือที่ดินของรัฐนั่นแหละ หรือไม่อย่างไรครับ การออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือที่ดินนสลเนี่ย ไม่ได้มีผลเป็นการลบล้างสิทธิ์ของชาวบ้านชาวช่องเราที่มีสิทธิ์จะออกโฉนดที่ดิน ถ้าคุณมีสิทธิ์ดีกว่านะครับสิทธิ์ดีกว่ายังไงครับการจะออกโฉนดได้หรือไม่ได้ดูที่อะไรครับ กฎหมายและระเบียบนะครับ ในวันที่ยื่นคำร้องคำขอนะครับ ที่ประเภทนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็คือ ที่ต้องห้ามออกโฉนดตามกฎกระทรวงฉบับที่ 43 เพราะฉะนั้นมันต้องพิสูจน์ว่า คุณมีการครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ แค่การครอบครองไม่พอครับ ต้องมีเอกสาร จากทางราชการที่มันยืนยันได้ว่า มันมีการครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายก่อนการเป็นที่ดินของรัฐหรือก่อนการสงวนของห้ามหรือก่อนการประกาศโน่นนี่นั่น ของความเป็นรัฐนั่นแหละครับ ถ้าคุณพิสูจน์ได้ คุณก็มีสิทธิ์ออกโฉนดที่ดิน นะและบางคนบอกว่าครอบครองที่ดินในเขตที่ดินของรัฐ หรือเขตนสลเนี่ยมานานครับ40 ปี 50 ปีตัวนี้ไม่นานไม่นานไม่ใช่ประเด็นประเด็นคุณมีสิทธิ์หรือไม่ถ้าคุณมีสิทธิ์คุณขอพิสูจน์สิทธิ์ได้ แต่ถ้าแม้จะครอบครองมานานเพียงใดครับแต่ไม่มีสิทธิ์ก็ออกไม่ได้ครับ นะครับหลักๆพิจารณาอย่างนี้ครับ1ครับ ดูว่ามีสค1สค2สค3ไหม ใบจองครับนส2นส2กครับหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3 3ก3ขมีพวกนี้หรือไม่อย่างไรครับ ไอ้แค่ใบเสียภาษีบำรุงท้องที่หรือใบเสีย ดอกหญ้านะที่ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าใจเนี่ยไม่เพียงพอแก่การพิสูจน์นะครับ เพราะอะไรถึงบอกว่าไม่เพียงพอเพราะนั่นคือ หลักฐานการเสียภาษีครับไม่ใช่หลักฐานการบ่งบอกสิทธิ์ในที่ดินที่ดอนแต่อย่างใด